เชิญทางนี้เลยค่ะ มหา whitening ขาวโคตรพ่อโคตรแม่สองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หลอกลวงผู้บริโภค หกเดือนที่แล้ววันอังคารที่สามธันวาห้าหกเคยมีโปรโมชั่นหนึ่งชิ้นเก้าสิบเก้าบาทถ้าซื้อสองชิ้นก็แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทถูกกว่าตั้งบาทหนึ่ง
ไม่มีนะคะไม่ไม่ไม่เคยมี
วันนั้นพี่ใส่เสื้อโปโลสีชมพูมีลายหัวใจที่มีลูกตาปักอยู่ เป็นของปลอมด้วยเพราะมีสามตา
ขอเชิญท่านพบกับพริตตี้สาวสวยที่หญิงแย้ต้องคลานหลบลงรูแมลงเมี่ยงต้องเบี่ยงเข้ากองไฟขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับแมลงด้วงก้นกระโดง
สวัสดีค่ะ สวีทคอนโดมิเนียมของเราวันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษไม่ทราบว่ามีใครเป็นคู่รักบ้างหรือเปล่าเอ่ยอุ๊ยตายแล้วพูดถึงคู่รักคู่รักก็มาพอดีเลยค่ะ
หนุมานเรียกสุครีพมาเรียกสุครีพขณะนี้เสียทรงและเมียน้อยถึงกรุงลงกาละเตรียมตัวรบเตรียม
คุณพี่คะคุณพี่สลายนั่นแหละค่ะคุณพี่เชิญเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่โครงการของเราก่อนได้เลยนะคะรับรองเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณพี่ทั้งคู่ถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ สอบถามอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อป สี่ ห้องครูรัชนีหนองลิ้นจี่วิทยา
อ๋อ ตายตายชื่อแม่แม่นะคะ
ฉันหมายถึงเธอออสฉายาออสกาน้ำเพราะตอนป สาม แกท้องเสียจนทนไม่ไหวแล้วต้องอึใส่กาน้ำในโรงอาหาร ใช่ปะ
อ๋อที่แท้น้องเขามาตามหาคนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะด้านนู้นมีกองประชาสัมพันธ์ค่ะสามารถไปสอบถามรายละเอียดได้เลยและณเวลานี้นะคะหมดช่วงเวลานาทีทองของสวีทคอนโดมิเนียมแล้วค่ะไม่ลานะคะไปค่ะบาย
ออส ออส ออสณเดชน์อย่าแย่งยาย่ากินสิแบ่งกัน คิมเบอรี่กินเยอะๆนะสีเริ่มซีดแล้วรู้ไหม เอาแบบหมาเขาสิ
หนูอยากได้กระเป๋าอะค่ะเฮีย
สบายมากจะเอากี่ใบยี่ห้ออะไรบอกได้เลย
ค่ะ
วันนี้ไปกินนะได้เลย
หนูอยากกินอาหารอิตาเลียนค่ะเฮีย
โอ้สั่งไข่ปลาคาเวียร์ไว้แล้วได้เลยเอ๊ะแล้วแล้วกินเสร็จไปไหนอ่ะ
พาหนูไปกินหน่อยนะคะ แล้วหนูก็อยากได้ กระเป๋าด้วยอะค่ะ
ได้เตรียมบีเอ็มไปเลย
และรักปะล่ะ
เห็นไหมลูก คนเราอ่ะไม่ต้องมีเงินก็มีความสุขได้ ดูพี่เขาสิ
สุดยอดเคล็ดลับ ฟรุ้งฟริ้งเปลี่ยนชีวิต
ไม่ได้สั่งนะคะ
เฮ้ย เด็กโรงเรียนนี้เหรอ
Happy birthday ต่อกุ้ย มีความสุขมากๆนะ อะเป่าเค้กจิ
ขอบคุณนะ แต่เสียดายเนอะวันเกิดฉันทั้งทีอ่ะแกยังต้องมาปลอมตัวคุยกับฉันอีกอ่ะ
โอ้ยอย่างงอนสิโอ้ไม่งอนนะ เอางี้ เดี๋ยวเปิดให้กันนะ
ฮี
จะเปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง
แด
โอ้ล้อเล่น
คิดถึงยายฉันเลยเนี่ยลีลามากแล้วก็ไม่ต้องเปิดแล้ว
โอ้อย่างอนนะเปิดละเปิดละ รอดิ อย่าจ้องงั้นดิเขิน อืมพรุ่งนี้ไปดูหนังกันดีกว่าเนาะ
อืมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ติดประชุมหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอใช้ Universal Search ของ WeChat Search ดูก่อนนะ
เดี๋ยวนะ คนจำแม่นอย่างเธออะ ทำไมถึงจำไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้มีประชุมหรือเปล่าอะ
อืม
ทำไมอะ
ก็ จากนี้ไปจะเก็บสมองไว้จำแต่เรื่องของเราไง